ครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับมูลนิธิโครงการหลวงจัดพิธีรับพระราชทานพระกำลังแผ่นดินแก้ไขปัญหาความยากจนแก่ราษฎรบนพื้นที่สูงครับสู่ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนครับ ที่หอประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ พลเอกกรรมนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงครับเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานพระกำลังแผ่นดินหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่คณะกรรมการบริหารและบุคลากรของมูลนิธิโครงการหลวง โดยประธานคณะกรรมการนะครับบริหารมูลนิธิโครงการหลวงได้นำคณะกล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ครับ
จากนั้นพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีได้เป็นประธานในการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงเพื่อร่วมกันพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงสู่จุดหมายของความยั่งยืนซึ่งตัวอย่างผลสำเร็จที่เห็นเป็นรูปธรรมในการนำการพัฒนาแบบโครงการหลวงไปปฏิบัติดังเช่นพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงแม่มะลอตำบลแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งได้รับรางวัลเลิศรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากชุมชนไร่หมุนเวียน เก้าร้อยหกสิบหก ไร่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นชุมชนฟื้นฟูป่าด้วยการเกษตรที่เพียงพอนอกจากนี้ค่ะยังส่งเสริมการนำความรู้และแนวทางปฏิบัติของโครงการหลวงไปใช้ประโยชน์โดยผู้ที่สนใจสามารถศึกษาเรียนรู้ผ่านนิทรรศการมีชีวิตโครงการหลวงถอดรหัสจากเขาสู่เราได้ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงค่ะ